ไม่เคยกินราดหน้าที่แบบน้ำหอมขนาดนี้มาก่อนนะ อันนี้พูดตรงๆ ไม่ได้อวยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำราดหน้าเส้นใหญ่ อันดับแรกเลยใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ อันนี้ต่อเส้นประมาณ 250 กรัมถึง 300 กรัมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ ใส่กระเทียมประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอม ก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ไม่ต้องรอกระเทียมกรอบนะคะเพื่อนๆ ใส่เต้าเจี้ยวไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเต้าเจี้ยวไปเทใส่น้ำซุป ในส่วนของน้ำซุปเนี่ยอาจจะใช้เป็นคนอร์ก้อนก็ได้นะคะ ต่อน้ำ1หม้อเล็กๆประมาณนี้ก็อาจจะใช้แค่ครึ่งก้อนพอค่ะ
ย่าจะทำน้ำราดหน้านะจ๊ะ ย่าจะใส่ น้ำตาล2ช้อนนะคะ
ต่อน้ำหนึ่งหม้อนะคะ
กุ้งปิ้งนิดหน่อยนะ นี่นะคะ
เราใส่เป็นผงปรุงรสรสหมูนะคะ
น้ำมันหอย 1 กระบวยนะคะ
1 กระบวยนะคะ
อันนี้ซีอิ๊วหวานเพื่อให้สีสวย
ครึ่งกระบวยค่ะ
ฝาเขียว
1กระบวยนะคะ
ซีอิ๊วเค็ม
ครึ่งกระบวยพอค่ะ
ใส่หมูหมัก จะทำราดหมักนะคะ
อันนี้เดี๋ยวให้คุณย่าบอกนิดนึงว่าหมูหมักอันนี้คุณย่าใส่อะไรลงไปบ้างคะ
ใส่ไข่2ฟอง แล้วก็งานิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย ซีอิ๊วดำนิดหน่อย อยู่ในนี้นะคะ แล้วย่าจะใส่แล้ว นี่เดี๋ยวดูสีเป็นไง 5 ดาว
สังเกตดูนะตอนแรกคุณย่าจะยังไม่คนไข่นะเพื่อนๆ
หมูนุ่ม
ถ้าคนทันทีมันจะคาวนะคะ คุณย่าจะรอให้ไข่มันสุกขึ้นมาก่อนนะ
เริ่ม นิดนึง
แล้วค่อยคนนะคะ พอมันเริ่มใกล้ๆจะเดือดก็ใส่ผักลงไปนะคะ
จะได้เดือดพร้อมกัน
โอ้ยเนื้อดูนุ่มน่ากิน อันนี้ในส่วนของเนื้อหมูนะคะ เราเอาไปหมักกับสไปซ์แล้วก็โซดา
น้ำมันหอย
แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ 3 อย่างนะคะ
แล้วก็งาคั่วหน่อย เนี่ยแล้วหมูจะนุ่ม เห็นไหม
อันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดผสมกับน้ำนะคะ
หรือแป้งมันก็ได้
หรือใช้แป้งมันก็ได้ค่ะ
ใส่เผื่อให้มันยืดให้มันข้น
ก่อนเทนะเพื่อนๆต้องคนรอนะคะ
นี่นะดูนะลูกต้องคนก่อนนะลูกคนก่อนนะคือถ้าเวลาเราเทต้องทำอย่างนี้นะลูกี่
น ต้องคนทำอย่างนี้ตลอด
คนใต้หม้อไม่งั้นมันจะไปอยู่เป็นก้อนข้างล่างลูกนี่เห็น่ไหมนี่
ใช แล้วอย่าใส่ทีเดียวทั้งหมดนะคะ มันจะแบบหนืดเกินนะคะ
ลองดูก่อน ดูนะลูกดูนะสวยไหมสวยแล้วไหม
นี่แป๊บเดียวมันเริ่มหนืดเลยอ่ะซึ่งถ้าเราใช้แป้งข้าวโพดเนี่ยน้ำมันจะใสกว่านะคะ
เห็นไหมไหมเห็นไหมลูกคะ ใสใช่ใช่
จะใสกว่าแป้งมัน
นี่นะ เห็นไหมลูกหมดพอดีเป๊ะเลย เสร็จแล้วนะคะ
พอมันเย็นมันจะหนืดเพิ่มขึ้น
ผัดเส้นเราต้องเอาไว้บนตะหลิวก่อนนะลูก ไม่ต้องใส่อะไรมากลูกใส่แค่ซีอิ๊วเค็มกับซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วเค็มกับซีอิ๊วหวานผสมกัน
2 ขวด แค่นี้พอทาไว้ไม่ให้มันโดนกระทะแล้วก็คนเลยเห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ อุ้ย
มันจะไม่ติด
ลื่นไปเลยอ่ะ
เห็นไหมลูกเนี่ยถ้า
เวลาหนูผัดนะย่า เส้นติดกระทะหนืด
เราไม่ได้กันไว้ไงเราไม่ได้ทันกันไงลูก
<laughs> หนูรู้ทริคละ
เรา แค่นี้เสร็จเรียบร้อย
เอาผักเอาหมูแล้วก็น้ำมาราดจัดเสิร์ฟก็น่ารับประทานแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าขายดีมากๆค่ะ
คือฉันชอบนะราดหน้าที่น้ำมันไม่ได้ข้นมากเกินไปอ่ะ คือข้นประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยที่มันข้นมากๆบางทีเราไปกินอ่ะโอ้โหยืดแบบยืดยาด เอาล่ะ พร้อมชิมแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมชิมพร้อมจดหรือยัง 1 2 3 วันนี้คุณย่าจะมาพาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาผัดหมี่ซั่ว
ผัดหมี่ซั่ว ซึ่งอันนี้บอกเลยนะว่าคุณย่าทำขายตอนช่วงเจด้วยนะคะน้ำมันพืชนี่น่าจะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ
ใช่ลูก แล้วก็ตามด้วยกระเทียม
แต่ถ้าเวลาเจจริงๆเขาจะไม่ใส่กระเทียมใช่ไหมคะย่า
ใช่ไม่ใส่เลยใส่น้ำสต๊อกหน่อยนะลูก จะใส่ก่อนนะ
อันนั้นเป็นอะไรคะย่า
อันนี้เป็นน้ำตาล
น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ
ที่เอาใส่ไปแล้ว
ผงปรุงรสรสหมูนะคะ
ใช่
ถ้าเพื่อนๆจะขายเป็นเจไม่ต้องใส่นะ
อันนี้ซีอิ๊วหวานช่วยสีให้สวยค่ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำมันหอยแล้วก็ฝาเขียว
1 กระบวยนะคะ
ตวงนะคะหนึ่งกระบวยซีอิ๊วเค็มหนึ่งน้ำประมาณแค่นี้ใช่ไหมเราจะใส่ให้มันนุ่มนี่เส้นเราล้างลวกน้ำร้อนแล้วนะลูกเห็นไหมนิ่มเด้งล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ
ล้างแป้งออกก่อนแล้วค่อยไปลวก
แล้วเสร็จแล้วเราถึงจะมาลวกน้ำร้อน
ลวกแล้วมาน็อกน้ำเย็นด้วยไหมคะ
ใช่ เอาอีกหน่อยนะคะ ดูนะลูกอีกนิดนึงนะเนี่ยไหมลูกเนี่ยเดี๋ยวพอให้มันนุ่มแล้วเราก็ใส่ผักก็เสร็จเลยรสชาติจะพอดีเลยเป๊ะไม่ยากเลยลูก
ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ เราจะใส่เป็นเห็ดหอมลงไปนะคะ
ใส่เห็ดหอมก่อนนะพอเห็นไหมลูกเส้นยาวเห็นไหมค่อยๆเคี่ย ทีนี้เราก็จะใส่ผักคนชิมเขาชอบ
อันนี้ใส่ผักตามชอบเลยนะคะเราใส่เป็นบรอกโคลี
เนี่ยลูกเนี่ย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะปิดแก๊ส ใส่พริกไทยนิดนึงโอเค
อุ้ยหอมเห็ดหอมมากเลย
คุณย่าจะมาทำผัดไทยโบราณ
ใส่น้ำมันไปประมาณสักครึ่งถ้วยได้มั้งคะนะคะ
จากครึ่งถ้วยนะเดี๋ยวนะลูก
ประมาณครึ่งถ้วย ต่อเส้น
ครึ่งโล
ครึ่งโลค่ะดูเยอะเนาะ
ครึ่งโล คุณย่าจะใส่กระเทียมเจียวหน่อยหนึ่งนะเพื่อให้หอม นะคะตามด้วยหัวหอมทุบหัวหอมให้บุบ
ในน้ำนี่มีอะไรบ้างคะ
หัวกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนี่ยน้ำตาลแบบนี้นะลูก เท่ากับ2ถ้วยนี่นะที่ย่าใส่ลงไปย่าเทก่อนนะเดี๋ยวมันจะได้นั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ คุณย่าใส่ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ไปในเนี้ย
มีอะไรบ้างคะในนี้
มีน้ำมันหอย2ช้อนฝาเขียว1ช้อนแล้วก็ซีอิ๊วเค็มแล้วนี่มะขามเปียกนะ
แล้วก็มีมะขามเปียกด้วย
มะขามเปียกเนี่ย
คั้นเอาแต่น้ำแล้วก็ผสมลงไปในน้ำกะทิ แล้วก็เครื่องปรุงตามที่คุณย่าบอกมาสักครู่นะคะ เสร็จแล้วก็ลงมาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนไปใจเย็นๆไปก่อนนะ พอเห็นน้ำมันเริ่มเดือดปุ๊บก็ใส่เส้นได้เลยค่ะ
เส้นมีเท่าไหร่เราใส่หมดเลยเดี๋ยวไม่พอก็เติมน้ำเอา
อันนี้เราไม่ได้เอาไปแช่น้ำก่อนใช่ไหมคะย่าไม่ต้องแช่นะเพื่อนๆ
ไม่แช่ไม่แช่ไม่แช่ ไม่แช่ไม่แช่แช่ไม่ได้เพราะว่านี่เราเอาน้ำในนี้ใส่ให้นิ่มแล้วเดี๋ยวเราถึงจะพอดี จ้าขอเติมน้ำอีกนิดนะเพราะว่ามันต้องเคี่ยวให้เส้นนิ่ม
เติมน้ำลงไปประมาณ1 ถ้วยนะคะ
หนึ่งถ้วย
จะเห็นว่าเส้นเยอะมากเลยนะแต่ว่าคุณย่าก็ใส่น้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับปริมาณเส้นนะคะ
เรามีหัวกะทิไงลูกเรามีหัวกะทิลงไป
อ๋อ เราได้ความมันจากหัวกะทิด้วยแล้วนะ
ใช่ แล้วมันความหอมแล้วลูกเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมก็จะเริ่มแห้งเห็นไหมเห็นไหม
ยังไม่พลิกนะคะจนกว่ามันจะเดือดนะคะพอมันเดือดแล้วถึงค่อยพลิกนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เพื่อนๆสังเกตนะคุณย่าไม่ได้คนตลอดนะคะเหมือนแบบแค่เขี่ยๆนะคะแล้วก็รอให้มันเดือดก่อนแล้วก็ค่อยพลิกสักทีหนึ่งนะคะ
ถ้า ค่ะเดี๋ยว แล้วเส้นมันก็จะไม่แหลกลูกเส้นมันจะไม่แหลกนะนัวแล้วนะดังฉี่แล้วนะเนี่ยไหม
โอ
เห็นไหมลูกเห็นไหมนี่เห็นไหม
้
เห็นไหม
อือหือ
นะ ความหอมเริ่มขึ้นแล้ว กะหล่ำก่อนกับแครอทนิดหน่อยถั่วงอกเขาไม่มีน้ำยามาเลยเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นมันก็จะขาว แล้ว
ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ต้นหอมเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัดไทยโบราณงานวัดของเรานะคะโปะหน้าข้างบนด้วยไข่ที่เราเอามาเจียวเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ซอยให้ออกมาเป็นเส้นๆนะคะเพื่อนๆอาจจะโรยถั่วน้ำตาลแล้วก็พริกป่นเอาไว้ข้างๆด้วยจะได้ดูน่ารับประทานค่ะ สูตรนี้เราลดน้ำมันลงนะคะมันก็เลยอาจจะดูเส้นติดกันนิดนึงแต่ว่าเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่เลี่ยนเลยค่ะแต่สมมุติเพื่อนๆอยากจะเอาไปขายแล้วให้มันดูเส้นไม่ติดกันให้มันดูชุ่มฉ่ำก็เพิ่มในส่วนของน้ำมันได้นะคะ
Okay.
พร้อมจะร้อนไปพร้อมกับดิฉันหรือยังหนึ่งจ่องช่ำ ร้อน
วันนี้คุณย่าจะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
โว้ ว ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ
นะคะ ใส่หมูใส่ปลาหมึกนะคะ
ใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมนะคะ
รวนให้หอมให้เหลืองก่อนนะคะ ใส่หมูกับปลาหมึกนะคะเนี่ยเห็นไหม
อันนี้เราใช้เส้นประมาณ250กรัมนะคะ อันนี้เราใช้กระทะทำหลายอย่างในกระทะเดียวกันไงทั้งต้มทั้งผัดทั้งทอดมันเลยทำให้กระทะมันไม่ลื่นเครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะผงปรุงรสรสหมูนะคะ
ลูก หน่อยนึง
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวเท่าไหร่คะ
ช้อนครึ่งซีอิ๊วหวานใส่มากนิดนึงเพราะเพื่อจะให้สีสวย
ประมาณ1 กระบวยนี้
ครึ่ง หนึ่งกระบวย
นะคะ ซอสหอยนางรมอีก
หนึ่งครึ่ง
1กระบวยครึ่ง
ค่ะเค็มนิดนึง
ซีอิ๊วเค็มนิดนึง
ใส่แล้วนะ
ใส่ไข่นี่คือใส่ลงไปเคลือบเส้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อย่าเพิ่งยีไข่นะคะ ปล่อยให้ไข่เนี่ยมันสุกนิดนึงก่อนเนาะ
เริ่มสุก นี่ก็จะใส่ผัก
ให้มันมีไม่ไหม้นิดนึงมันจะได้มีเหมือนกลิ่นกระทะนะคะ หอมดี แล้วเราก็ใส่ผักตามชอบเลย
พริกไทยหน่อยนึง
และนี่ก็เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ ส่วนของหมูเอาไปหมักด้วยน้ำสไปซ์ผสมกับซอสน้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ พักเอาไว้สัก 15 นาที ก็จะได้หมูนุ่มๆ ที่เอามาผัดเป็นผัดซีอิ๊วแล้ว จะทำให้อร่อยมากขึ้นเลยล่ะค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา และที่ได้รับความนิยมมากๆนั่นก็คือคอร์สชาชง 10 ชนิดค่ะ เพราะว่านักเรียนเอาไปทำขายแล้ว กลับมาบอกกันทุกคนเลยนะคะว่าเข้มข้นแตกต่างจากสูตรทั่วไปจริงๆ ลูกค้าติดใจกันทุกคนเลยล่ะ และตอนนี้ก็กำลังจะเปิดอีกหนึ่งคอร์สนั่นก็คือห่อหมกลาวา 8 หน้า 8 รสชาตินะคะ ใครสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ